สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งโปรเจกต์นะคะที่ประทับใจใครหลาย ๆ คนกับออปชันที่จัดให้แบบเต็มสูตรนะคะ จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือปู่ Ford COE ปี 1938 ปู่อายุกว่า 85 ปีนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาย้อนรอยขั้นตอนในการบูรณะระยะเวลาในการทำและก็ออปชันที่ว่าจัดเต็มนะคะในแบบต่างๆ จะเป็นยังไงกันนั้น ตามไปมุง Ford COE อายุ 85 ปีคันนี้ ฟังจากอายุทุกคนก็น่าจะพอเดาได้นะคะ ว่าเป็นรุ่นที่หาได้ยากแล้วนะตอนนี้ เนื่องจากเป็นรถรุ่นสะสมปีลึก เรียกได้ว่ามีไม่กี่คันในประเทศ และหนึ่งในนั้นก็คือรถที่ทีมงานบูรทั่งทำการบูรณะจนแล้วเสร็จนะคะ สวยเนี้ยบแบบนี้ค่ะ คันนี้เราใช้การตกแต่งแบบดั้งเดิมนะคะ กระจกหน้าสามารถเปิดรับลมได้ ชุดตกแต่ง V8 กระจกด้านข้างใช้แบบกลมตามเดิมของยุคนั้นค่ะ ตกแต่งด้วยล้ออะไหล่พร้อมชุดฝาตบ และยางขอบขาว ช่วงล่างติดตั้งระบบถุงลมแบบปรับระดับได้ เพิ่มลูกเล่นให้กับตัวรถ ออปชั่นคันนี้เรียกว่าสุดในรุ่น คือจัดเต็มทั้งยกบอดี้ด้วยระบบไฮดรอลิกโชว์เครื่องยนต์ และติดตั้งสไลด์ด้านหลัง เพื่อขนบิ๊กไบค์หรือฮาร์เลย์ได้อีกด้วยค่ะ ภายในใช้สีน้ำตาลส้มทั้งคันในการตัดเย็บ เลือกลายเบาะแบบเรียบๆ ให้อารมณ์หรูหราคลาสสิกตามยุค สำหรับคันนี้เราทำการคัสตอมโดยการยืดห้องโดยสาร ทำให้มีขนาดกว้างขึ้น ตัวเบาะแยกเป็น2ตอนด้านหลังนะคะ มีเบาะยาวสามารถขนสัมภาระไว้ด้านในได้อีกด้วยค่ะ ตัวคอนโซลด้านหน้าเน้นเกจหน้าปัดเดิมๆ เพิ่มเติมเข้าไปก็คือสวิตช์และเกจดิจิตอลระดับลมของถุงลมที่เป็นระบบช่วงล่างนะคะ และสร้างคอนโซลเพื่อรับกับช่องจ่ายแอร์ที่เพิ่มเติมเข้าไป เนื่องจากรถในยุคนั้นเขาไม่มีระบบทำความเย็นค่ะ เห็นสวยๆเนียบๆแบบนี้นะคะ คงอยากเห็นสภาพก่อนการบูรณะกันแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นยังไง ไปชมค่ะ เมื่อได้ซากรถมาแล้วนะคะ ช่างของเราก็จะทำการวางแผนงานค่ะ ว่าจะต้องทำอะไรกันบ้าง เริ่มจากการนำแชสซีมารื้อใหม่ทั้งหมด และทำการพ่นกันสนิมทั้งเส้น วางเครื่องยนต์ V8 เข้าไป จัดระบบช่วงล่างเพื่อเตรียมการติดตั้งระบบถุงลมนะคะ ในส่วนของตัวบอดี้ก็ทำการปะผุ จัดทรง ยืดห้องโดยสาร เข้าสู่กระบวนการยาวตัดสั้นต่อไม่พอสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ เรียกว่ารื้อทุกชิ้นส่วนมาบูรณะกันเลยทีเดียว ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนที่ใช้ระยะเวลามากที่สุดในการบูรณะค่ะ เมื่อปะผุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะส่งต่อให้กับช่างสี เพื่อทำการเตรียมพื้นผิวในการพ่นสีจริงค่ะ เมื่อพ่นสีจริงเสร็จเรียบร้อย เราก็จะทำการประกอบชิ้นส่วนต่างๆ โดยการนำบอดี้มาจัดวางกับแชสซีนะคะ เพื่อทำการประกอบต่อไป ตกแต่งชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อยค่ะ ทำการวัดแบบกระจกนะคะ เพื่อส่งให้กับโรงงานหล่อกระจกตามแบบ เมื่อแบบของกระจกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่างก็จะมาทำการติดตั้งให้ค่ะ จากนั้นนะคะ เดินระบบไฟเรียบร้อย ในส่วนที่เหลือก็จะมาทดสอบออปชันกันแล้วค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เราเปลี่ยนพื้นกระบะหลังถึง 2 ครั้งค่ะ เนื่องจากครั้งแรกเนี่ยเราใช้แผ่นพื้นอลูมิเนียมในการปูพื้นกระบะด้านหลังนะคะ ส่วนคุณลูกค้าเนี่ยอยากจะได้แบบไม้เนื้อแข็งนะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนให้ได้ค่ะ ทำการทดสอบสไลด์นะคะ โดยใช้รถ Harley Davidson รุ่น Fat Boy ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้มีน้ำหนักรถที่ค่อนข้างที่จะหนักเลยทีเดียว มีระบบล็อกล้อนะคะ แล้วก็ขนขึ้นอย่างสบายเลยค่ะ ทดสอบออปชันผ่านเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนของการเข้าตรวจที่ขนส่งประจำจังหวัดค่ะ ทำการชั่งน้ำหนัก ถ่ายรูปทำประวัตินะคะ ถูกใจแล้วก็ต้องถูกต้องที่Burotang ได้ป้ายทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วก็ทำการทดสอบสมรรถนะทางไกล โดยเราใช้เส้นทางสุพรรณจันทบุรีค่ะ ระยะทาง 280 กิโลเมตร จุดหมายก็คือหาดคุ้งวิมานนะคะ เส้นทางเลียบทะเลที่สวยติดอันดับในประเทศนั่นเองค่ะ ทดสอบผ่านเรียบร้อยก็พร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าต่อไปค่ะ ผลงานในแต่ละคันของBurotangนะคะ ใช้ระยะเวลาในการบูรณะเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1 ปี บางคันใช้ระยะเวลาถึง 2 ปีด้วยกันนะคะ จะเห็นได้ว่าจากผลงานที่ผ่านมาของทางสำนักนะคะ ไม่สวยไม่ปล่อยให้ผ่านกันเลยค่ะ คราวหน้านะคะกนกจะพาไปย้อนรอยคันไหนนะคะ รอติดตามชมได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย